สวัสดีครับเพื่อนๆลาย One Piece Treasure Cruise ทุกๆคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้ครับผมมีทีมสายฟรีมาล้มเจ้า Doflamingo ในระดับ Ultimate หกสิบ Stamina กันนะครับผมเราจะใช้ทีมอะไรแน่นอนครับ ทีมที่สามารถล้มได้ง่ายๆ แล้วก็ฟาร์มได้เรื่อยๆครับ แต่ต้องเน้นฝีมือผู้เล่นมากๆเลย ใครที่ฝีมือไม่แม่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ต้องเสียหินมาฝึกกันก่อนเลยนะครับ ยอมตายไปก่อน ยอมตายไปก่อน แต่ว่าเราได้ฝึกฝนนั่นเองสำหรับทีม Chopper Rampage นั่นเองนะครับผมตัวละคร drop ได้ฟรีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูโฉมหน้าสมาชิกคนสำคัญอย่างอ่าโซงเอคิงนั่นเองนะครับ ผมใช้โซงเอคิง level max เทียบเท่ากับอ่าอุซบโกลเด้นปอนเลเวลท่าไม้ตายหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้อัพท่าไม้ตายนั่นเองนะก็มาเรียนแบบอ่าทีมนี้ได้เลยนะครับ ใช้เพโรนานะครับผม Negative Hollow Level Max ครับ แล้วก็มีมีฮอคครับ Black Blade Chip Cutter Level Max เช่นกันนะครับ นี่คืออ่าเราเราท่าไม้ตายคนสำคัญในการล้ม Doflamingo นั่นเองอ่ะไปดูกันครับว่า ชาร์จยังไง ชาร์จยังไง เออ ชาร์จยังไง เขาใช้อุซบโกลเด้นปอน max กันใช่ไหมถึงจะเล่นชิล ถ้าทีมแบบนี้ล่ะเล่นยังไง อ่ะ ไปดูกันเลยครับ มาครับ เอช พี มีเท่าไหร่ เอช พี มี แปดพันสองร้อย โอ้โห แปดพันสองร้อย ไม่พอ ศัตรู turn หนึ่งเยอะมาก เยอะมากมาก แม่เจ้า โอเคครับ เราก็ต้องกดกันดีๆเท่านั้นเลยครับ นี่ครับ เปลี่ยนตำแหน่งเห็นไหมครับ ผมมีเปลี่ยนตำแหน่งหนึ่งทีนะครับ ทัชไปที่เจ้าทหารถือปืนข้างหลังเลยนะครับผมนะ เพื่อให้มันไม่พลาดนะ จริงๆมันเรียงลำดับอยู่แล้วป่ะ ผมไม่แน่ใจ <laughs> โอเคครับ เพื่อความไม่พลาดแล้วกันนะครับผม ผมก็จะเล่นแบบนี้ อ่ะ ตบเจ้านี่ไป ให้ร่วงพอ แล้วเราปล่อยเจ้าขวานล็อกตัวละครสายพลังทักษะของเรามาครับ ล็อกมาสอง turn ครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งรีบฆ่าครับ ก็ค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆ เอาล่ะ ประมาณนี้ ไม่ตายเห็นไหม โอเคครับ turn นี้ค่อยฟาดที่ร่วงไปเรียบร้อยครับ เก็บลูกแก้วตรงสายพลังไว้ เพื่อใช้ใน wave ถัดไปนั่นเอง โอเคครับ เราเจอกับนี่เลยครับ คนยักษ์เวียงโซ่ครับ turn แรกให้เราเก็บลูกน้องที่รายล้อมรอบเขาก่อนนะครับผมเพื่อจะได้ ทำให้เจ้ายักษ์สุดได้อย่างสบายใจอ่ะลุยกันเลย มาครับ มาครับโดนกับเจ้ายักษ์ครับ มีลูกแก้วตรงสายพลังหนึ่งลูกด้วยกันอ่ะ กดยังไงอ่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับกดกูดกูดกูดเอานะ โอ้ สำหรับลูกแก้วตรงสายพลังหนึ่งลูกนะครับเราก็จะทำให้เขาสุดได้แล้วเขาจะเพิ่มพลังโจมตียี่สิบเท่าเพื่อโจมตีของเราอ่าในสอง turn ถัดไปนั่นเองเราจะได้ turn ชาร์จเพิ่มครับสำหรับ turn นี้เราก็อ่าจัดการชิวๆไปก่อนอ่า ตีเขาอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะครับผมจะได้ชาร์จถ้าไม่ตายกันทุกเม็ดทุกเม็ดอ่าไล่ลูกแก้วออกครับ ลูกแก้วไม่สวยไล่ออกครับ โอเคมาได้สวยงามบอกเลยว่ามาได้สวยงามนะครับผมสำหรับเจ้าลูกน้อง turn หนึ่งสามคนครับเราก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งกันอีกแล้วนะครับผมโอเคครับนี่เรียกว่าใช้ทักษะในการเล่นเยอะมากๆบอกเลย นี่ครับผมกดเปลี่ยนตำแหน่งแบบช้ามากๆนะครับผมเพื่อจะให้เห็นกันชัดๆเลยว่าผมเปลี่ยนตำแหน่งไปที่ตัวไหนนะสำหรับ wave นี้ครับเราเล่นมาได้อย่างดีครับ เอช พี เรายังเต็มอยู่เพราะฉะนั้นเราจะโดนเจ้าเต่ากับเจ้ากุ้งโจมตีได้นั่นเองเป็นอะไรที่เต็มแจ่มแจ่มสุดๆตรงนี้แหละแจ่มมากๆนะครับเราโดนโจมตีจากสองคนนี้ได้เนี่ยคือเราได้ชาร์จถ้าไม่ตายดีๆนี่เองนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับในการปั้นลูกแก้วปั้นลูกแก้วจะเป็นต้องปั้นไหมที่เราไปตีกุ้งเพราะว่าเราไม่อยากโดนกุ้งโจมตีซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเพราะว่าเจ้ากุ้งกับเจ้าเต่าเนี่ยมี เอช พี อยู่แปดหน่วยเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นเราตีได้แค่สอง turn เต็มที่ครับ แล้วนี่ครับมันจะวนพอดีครับเราจะไม่โดนเต่าโจมตีอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะ โอ้ยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยเจ็ดโอเคยังไม่ตายครับได้ชาร์จเต็มเม็ดเต็มหน่วยจำมากๆเลยแล้วก็ได้ไล่ลูกแก้วครบเลยอ่ะจัดไปครับ แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ wave ถัดไปเจอกับมาน้ำราชาสุดโหดของเราครับ เจ้านี่น่ากลัวมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นมีวิธีการเล่น wave นี้ยังไงนะครับผมก็จะแนะนำให้ล็อกไปที่เจ้ามาน้ำก่อนนะครับแล้วก็ใช้อุซบโกลเด้นปอนหรือซงเอคิงครับในการโจมตีมาน้ำให้ร่วงไปก่อนคนแรกครับและกด Perfect ด้วยนะหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆกดอ่าตัวละครสายพลังบูครับและโจมตี Perfect ให้ได้เพื่อกำจัดแผงหน้าสามคนนี้ครับสามคนนี้ครับและที่สำคัญครับเจ้าอ่าสีน้ำเงินเนี่ยแหละครับผมที่อาจจะโจมตีแล้วไม่ทะลุเพราะว่าพวกนี้ครับ เอช พี มันห้าหน่วยครับแต่ combo สายพลังบูของเรามีแค่สี่ combo เท่านั้นอาจจะไม่ทะลุนะเพราะฉะนั้นต้องกด Perfect มาครับเพื่อทะลุเกราะเขาให้ได้เป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมอ่ะ จากนั้นครับ พอกด Perfect ล้มแผงหน้าได้สามคนปุ๊บจากนั้นเรากดปล่อยมิสกับมีฮอคแล้วก็เพโรนาเพื่อเก็บเจ้าอ่าโจไม่ใช่โจรทหารเรือถือปืนสีเหลืองนั่นเองนะครับมี เอช พี ห้าหน่วยเราโจมตีไปแปด combo ยังไงก็ร่วงอยู่แล้วปล่อยมิสไปครับอย่าไปกด Perfect นะไม่งั้นอาจจะไม่เหลือ turn ให้ชาร์จเพิ่มจากเจ้าหน้าไม้นั่นเองพอเจ้ามันหน้าไม้ล็อกเราได้ครับเราก็ได้ชาร์จ turn เพิ่มอีกสอง turn เลยทีเดียวเห็นไหมครับเขา เอช พี ห้าหน่วยจำได้ไหมเราก็นี่ครับจัดการปั้นลูกแก้วไปด้วยในตัวครับนี่ครับมีลูกแก้วสวยๆมาให้เราบ้างไหมไม่มีเลยนะครับผมโอเคครับเราก็ทำการปลดโซ่ที่ล็อกเจ้าโซเงคิงของเราอยู่ครับเห็นไหมครับว่าเข้าเจอกับมีฮอคได้แบบไม่ใช่มีฮอค Doflamingo ได้แบบแบบพอดีพอดีเลยชาร์จท่าไม้ตายมีฮอคได้เป๊ะๆเลยแล้วก็เหลือหนึ่ง turn ด้วยเพราะว่าเจ้า Doflamingo จะทำการตัด เอช พี เราครึ่งหนึ่งก่อนด้วยโอ้ฮิต ฮึบนะครับผมสำหรับใครที่ใช้เพโรนาในการเข้ามาเล่นทีมนี้นะครับต้องมี เอช พี เข้าด่าน Doflamingo มากกว่านะมากกว่า สามพันหกร้อย นะครับผมเพราะว่า Doflamingo โจมตี turn อ่าสอง turn ข้างหน้าจะโจมตี หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเรา block damage ไปเท่าไหร่นะเรา block damage ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะโดนโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย โดยประมาณนะใครที่อ่าเข้ามาแล้ว เอช พี ไม่ถึง สามพันหกร้อย โดนตัดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็โดนฟาดไปแม้จะเปิดกรอบเพโลนาอยู่ก็ตายนะครับผมสำคัญมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับโดนตัด เอช พี ครึ่งหนึ่งด้วยนะมาถึงผมก็จะนี่เลยครับผม Black Blade Chip Cutter แล้วก็ที่สำคัญครับเราต้องล็อกเจ้า Doflamingo ตัวบนก่อนครับถ้าเพื่อนๆได้ดูเผยกลยุทธ์การโจมตีมาแล้วก็เจ้า Doflamingo ตัวบนเนี่ยเป็นตัวจริงครับแล้วเขาก็จะทำการ buff พลังหลายๆอย่างออกมาเรื่อยๆครับผมนั่นคือ <laughs> นั่นคือความหายนะของทีมเราครับถ้าปล่อยให้เจ้า Doflamingo ตัวบนเนี่ยจัดการ buff พลังหลายๆอย่างออกมาครับเราจะไม่สามารถโจมตีเขาให้ร่วงได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะ Rampage ใส่ไปเลย ฮึบสองแสนสวยงามครับสองแสนสวยงามมากๆคือดีแล้วนะครับผม อ่าถ้าใครบอกว่ามันไม่ดีเนี่ยออกจากเกมก่อนรอบนึงครับออกจากเกมก่อนรอบนึงครับแบบนี้ครับแล้วก็กดล้าง cache ไปเลยครับเพื่อนๆล้าง cache ไปเสร็จแล้วก็เข้าเกมมาใหม่นะก็คือโหลดเกมหน้าเริ่มต้นใหม่เลยแล้วก็บอกว่ากลับเข้ามาในฉากต่อสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อกดท่าไม้ตายในการ Random Damage อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมไม่ทำให้ดูนะเพราะว่าผมได้ Damage ที่พอใจและและเราก็จะเริ่มโจมตีเจ้า Doflamingo สองคนนี้กันเลย มาครับโจมตีได้สามแสนสามครับ ลูกแก้วไม่สวยเลยจริงจัง ลูกแก้วไม่สวยเลยจริงจัง แย่มากนะครับผมโอเคไม่เป็นไร เราต้องสู้ครับอย่าเสียสมาธิเพราะลูกแก้ว สำคัญคือการกด perfect ครับสำคัญที่สุดเลยเอาละครับผม turn ที่สองเราก็จัดการเปิดเกราะเพโรนาไว้ครับเพื่อรับการโจมตีที่รุนแรงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นั่นเอง หนึ่งหมื่นแปดพัน เราลดไปนะครับเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย โดยประมาณนะเราก็จะไม่ตายครับคุณผู้ชมลุยกันเลย สวยงาม เอาเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อย พอดิบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับผมผมลืมท่าไม้ตายช้างออนชุดกดไป กดไป เอาละครับ turn ที่สามไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเราก็โจมตีปกติครับเพราะว่า buff immunity หรือป้องกันสถานะของเขายังอยู่ครับเรายังไม่สามารถใช้ทรงคิงในการเลื่อน turn ได้นั่นเองนะครับรอมันหมดก่อนรอมันหมด turn หน้าได้เห็นดีกัน โอ้โหสวยงามครับสวยงามมากๆแต่แต่ลูกแก้วแต่ละรอบเห็นไหมครับไม่สวยเลยนะครับผมไม่มีลูกแก้วตรงสายพลังมาให้ผมชื่นใจเลยเอาละครับแบตอ่อนแล้วนะครับผมเรียกว่าเล่นมาเล่นมานานมากเล่นมานานมากโอเคครับไม่เป็นไรเราอยู่กันต่อครับขออภัยคุณผู้ชมด้วยเอาล่ะยังไงต่อยังไงต่อเจ้า Doflamingo เรามีเวลาอีกสี่ turn ในการโจมตีเขาให้ร่วงครับเพราะฉะนั้นเราตั้งใจครับ สามแสนหกครับประมาณครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว สามแสนห้าครับโอ้โหมาแล้วครับลูกแก้วตรงสายพลังสายบูครับอยู่กับ Chopper Rampage ตัวกัปตันครับมาเลย โดนไปครับหกแสนหกไม่ใช่หกแสนหนึ่งหมื่นหกพันเลยทีเดียวและมีลูกแก้วตรงสายพลังกับตัวกัปตันอีกครั้งหนึ่งแจ่มมากๆมาแจ่มตอนสุดท้ายยังดีเห็นไหมครับยังมีโอกาสให้เราชนะครับเหลือแค่ความตั้งใจ ตั้งใจดี ลุยดี โอ้โห มาเลยวู้ฮู้ Drop มาแล้วครับกับโปสเตอร์ดองกี้โฮเต้ Doflamingo นั่นเอง และทีมสายฟรีที่อ่าชาร์จเนิ่นนานชาร์จเนิ่นนาน ถ้าไม่ตายกันแบบโคตรจะเนิ่นนานนะครับ ก็สามารถเอาชนะ Doflamingo ได้ แต่ที่สำคัญครับเห็นไหมครับว่าแต่ละรอบของผมนั้นมีการกดเกรดให้ดูทุกรอบเลย จะเห็นว่าถ้าเพื่อนๆกดได้อย่างแม่นยำครับ ผมว่าจะผ่านได้โดยง่ายดายนะครับผมนั่นแหละครับอยู่ที่สมาธิของทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นทีมสายฟรีนั่นเองต้องเน้นฝีมือผู้เล่นครับ ฝีมือผู้เล่นสำคัญมากๆ แล้วก็การปั้นตัวละครมาอย่างดีเพื่อให้เลเวลถ้าไม่ตายชาร์จได้ทันท่วงทีใช้ได้ทันจังหวะ คือสำคัญมากๆนั่นเองในการสู้กับเจ้า Doflamingo นะครับ ผมจัดไปครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกๆคนที่ยังมีเวลาแล้วก็มีตัวละครตามนี้ ไม้ตายตามนี้สามารถล่า Doflamingo ได้สมใจนะครับและแน่นอนถ้า หกสิบ Stamina ไม่ไหวในระดับ Ultimate ไม่ไหวไปเล่นในระดับ Master เลยครับ มีโอกาส drop ได้เช่นกันแต่ว่าอ่าจะไม่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์และ area นั้นจะง่ายกว่านี้มากๆ ง่ายสุดๆเลย ลอกทีมไปเลย ชนะได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม